ทุกคนวันนี้เรามีกิจกรรมแบบสนุกสนุกอยากให้ทุกคนมาร่วมเล่นกันค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ทีมแรงเสนอชื่อ
ชื่อเกมว่าห้ามร้องเพลงเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันว่าใครจะเป็นคนร้องคนแรกนะคะ
ได้ออก
โอเลยออกมา
โอน้อยออกโอน้อยออกใครได้ออกจะเป็นก้อนหมู
แตงโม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 โตหวาน
คุณฟังไปเดินหกประกาศ
มันแน่นอก
เออ
ต้องยกออก
คือแก่โตมาจนแก่คือรู้แก่
โป๊ะเอาแกออกโป๊ะ อยู่ต่อเลยได้ไหมแย่งอย่าปล่อยตัวฉันไป มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆแต่มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
ไปแสงสีไปแสงสี
Wow.
ทำไมไอ้บ้านนะ ไม่ต้องกลับขึ้นมา หวันจะไปไม่ได้ ไปกับคนเรือตัวไอ้คนนั้น
ยังไม่ตอบแพ้
มันร้องต่อได้เว้ยเพราะมันทำให้เพื่อนอะเพลินด้วยทำให้เพื่อนแหลม
ไปเลยมาเลย